ก็ดีบ้า
นะ
ดูผมกับหัวฉันดิ มันไม่ไปด้วยกันอะทำไมอะนี่เธอ ทำไมทะลึ่งอย่างนี้คะ
อะไรเหรอ
ทะลึ่งทะลึ่งเดี๋ยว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 นี้เริ่มทะลึ่งแล้วเหรอ
อะไรไม่ได้ทำอะไรเลย
แน่ใจ
ใช่ นี่แค่นี้เอง เฮ้ยกลายเป็นผืนดินเลย
เดี๋ยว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 
ดำตัวดำปีเลย อะไรเนี่ย
น้องอะไร ให้ดูเธอออกไปผจญภัยแต่ฉันต้องมานั่งบิวอ่ะ
งั้นลงไปลงเหมืองฮะเชิญครับ เรามีเหล็กทอง pickaxe อือให้ฮะอ่ะเชิญครับ
ไม่
พังแล้วด้วย
pickaxe pickaxe พังพังทุเรศ
ใช้ได้ก็พอแล้วเราถือคตินี้
น่าเกลียดอ่ะ โอ้ยเธอฮับขวานให้หน่อย
ครับขวัญขวัญครับ ครับที่ไหน อ่าไม่ใช่เหรอ
ถ้าครับดีๆไหม
ขอโทษนะครับแล้วครับแล้วครับแล้วครับ
แล้วเธอโยนของมาเนี่ยคือฉันก็ช่องเต็มไงแล้วมันเดี๋ยวมันก็หายไปไงของเหล็กด้วยนี่เธอทำของเหล็กทำไมเนี่ย
หึ drop มา
เดี๋ยวเนาะของเต็มเอาคืนไป
ผมไม่ครับ อเหล็กทองมาเลยไป
เธอโยนมาให้ฉันด้วยเหรอไม่เข้าตัวนะเพราะเจ้าของเต็มอยู่แล้ว
อืม อ้าว
อ๋อยังไม่เผาอีเตี้ย
ติงต๊อง
เอาไปเลยเตี้ย
แค่เตี้ยเฉย
ดูนะคะคนอะไรเตี้ยแล้วไม่เจียม
เตี้ยไม่เจียม นี่ด่าหรืออะไรฮะ
ด่าเธอนั่นแหละ
ครับครับขอโทษที่ไม่เจียมครับ
หัดรู้ซะมั่งว่าใครสูง ไม่ว่าจะสูงเท่าไรก็ไปถึง
ตอนนี้ผมเวลยี่สิบหกนะ อยาก enchant ดาบมาก
ไม่
กิฟ ขอ
ไม่ให้
ลองลาวาข้างข้างบ้านเลยนะ เราถังไว้ตักน้ำ
เอ้ย เดี๋ยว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 ไฟไหม้
ฮะ มีให้ไหมได้เหรอ
เดี๋ยวไฟมันลามนะ
งั้นอย่างนี้
บ้านเราเป็น
นี่ นี่ปิดไว้แต่อย่าลืมแล้วกันเอาต้นไม้วางไว้บนเนี่ยอย่าเผลอลืมนะ
มันจะติดไฟขึ้นมาไหมอะถ้ามันลามขึ้นมาคืองอนนะ
งั้นเอาไปไกลหน่อยก็ได้
เออบ้านสร้างแทบตายไฟไหม้นี่คืองอนหนักหนักหนักมาก
อืม
โอ้ยน้องดูนมไม่ช่วยพี่สร้างบ้านเลยพี่เหนื่อยจะตายอยู่แล้วอ่ะ ไม่ยืนเป็นกำลังใจเด่นดีไม่ต้องไปไหนไกลด้วยอ่ะ น่าเกลียด ทำไมทำอย่างนี้
เอาก็ทำเป็นทางลง
จะบ้าเหรอ
เออสวยอะไรเงี้ย
เออโคตรช่วยอะทำช่วยมาก
อะไรแล้ว ผู้ชายก็อย่างนี้แหละขอแค่อยู่ได้ก็พอแล้ว เหมือนโดนกัดหรือไง
อยาก
ปีศาจกัดคือ
อยาก
ไม่ปลิวด้วยฮะดู แล้วใครมันตัดไม้เนี่ย ตัดทิ้งขว้าง
ฮะ อันไหนเธอนั่นแหละตัดฉันไปดูในคลิปเธออยู่ตัดก็ตัดไม่หมด ตอนนั้นน่ะ
หา ตอนนี้ผมไม่ตัด
เธอตัด part แรก
โอเคฮะขอโทษฮะ
ตีตายห่า อี
พี่ตายสวัสดีบ้าป้า
เธอตัดตัดตัดอยู่แล้วเธอก็แบบ มันเยอะ อ๋อเธอเธอตัดตัดตัดแล้วขวานเธอก็พัง แล้วเธอก็ลงมาเธอเธอก็บอกขอหินหน่อย
อะไรหรอ มันรู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องเลย อี อี เดี๋ยวปัดเดี๋ยวปัดเดี๋ยวปัด อุ๊ยอะไรอ่ะ
ทดลองอาวุธใหม่ ความแรง
อาวุธอะไรอะคะ
โคตรกาก มันเป็นอวัยวะได้ ความแรงไม่มีเลย ลดมันลดหลอดเท่าไหร่
หนึ่ง จุดห้า
หนึ่ง เยี่ยมจริงๆความแรง
โนครับกล่องให้หน่อยดิ
กล่อง
ครับกล่องระวังไงให้หน่อยค่ะ อืมอืม นกแม่งขี้งกอ่ะบอยครับของไม่ยอมครับหนีไปเลย
บอกว่ารอสักครู่
ดูดิ เหนื่อยใจ
นั่น ดูดู ฟัง
นกจ๋า อืม
คืออะไร
มันคืออะไรรู้ป่ะ
อะไร อะไรวะ
อ้าว รีบลุกไหมอ่ะ
นี่คืออะไร
รีบลุกทำไมนอนไปก่อนดิ นอนความเพื่อ
มุดใต้โป่งอ่ะ
<laughs>
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เอาไปเลย เอาไปกินซะ
มันกินได้ด้วยเหรอกินยังไง
เอานี่ไปด้วยเนี่ย คืนไป เนี่ย
ถูถูถู
คืนไปเลย ถูเลยนะ ถูบ้านให้สะอาดนะ อ่ะตูถูบ้านให้สะอาดนะคะ เข้าใจไหม
ครับเข้าใจสองแป๊บแล้วเหรอโอ๊ยอะไรได้
ไปไหน รีบไปไหนฮะ
เฮ้ยม้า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 บินได้ฮะ
อือมาบินอะไร
มา นี่ไง
เฮ้ยโคตรเท่
นี่
โอ้มานางฝอย
เดี๋ยว
ทำไมเหรอ มานางฝอยคืออะไร
จะผ่า น้องๆอ่าถ้าน้องเป็นเด็กดีน้องๆอย่าผวนกันนะฮะทางที่ดีที่สุดคือการอย่าผวน
นกเป็นสายไม่ดีอ่ะ
ได้เมล็ดโกโก้ด้วยใช่ปะวะ melon seed โกโก้มาก
อืมนี่ไม่ได้แตงโมเหรอ อ๋อ แต่เรามีไอ้นี่แล้วนี่นะ
อืม มีแตงโมอยู่แล้ว
กระจอก
ของจะเต็มแล้วนะคุณเธอมาเอาของครับ
เอฟอุ้ยนกตัวน้อยตัวนิด นกวิลิสนาดูยูใช่เหรอเพลงมันร้องงี้เหรอ
ไม่รู้
ไม่ใช่แล้วเธอมั่ว ขุดดินหน่อยดิ
อืมเพลงมันร้องว่านกตัวน้อยตัวนิดช่างหล่อเสียจริงน่าดู
อ๋อ เหรอ
ใช่แล้วเราจะโดนตาหน้าว่าหลงตัวเองนะทุกคน
โอเค อืม นกตัวน้อยตัวนิด นกช่างหล่อน่าดูอยู่ โอเค
ดูเพลงโคตรเสื่อม
ดื้อดื้อดื้ออาจจะยังไม่ค่อยมีอะไรนะ เพราะว่ายังไม่ได้ไปจนภัยแล้วก็สร้างบ้านไปเรื่อยๆก่อน แล้วน้องคิดว่าไงการสร้างบ้านควรจะจบในหนึ่ง part หรือไม่ แต่นี่มันก็ เป็นชั่วโมงเลย <laughs> สร้างบ้านไม่เสร็จไปถึงไหนเลยเนี่ย พี่คิดเป็นคนที่แบบชอบเธอมาช่วยฉันไหมล่ะ
อ่อนแอนะเนี่ย ช่วยแล้ว
นิดเดียวเลยนะ
ช่วยแล้วก็ถือว่าช่วยแล้ว
เลข
ก็นับว่าช่วยแล้ว
ไม่นับ
นับ
ไม่
นับสิ
ไม่
นับ
ไม่
นับ
ไม่
นับ
ไม่นับ
ก็ต้องนับ
ไม่นับ
ช่วยไปแล้ว
ไม่
ถือว่าช่วยแล้ว
ถือว่ามั่ว โอเค นี่ไง โอ้โห นี่ไม่ได้การแล้ว เราต้องขยายข้างๆออกไปอีกหน่อยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องหาไม้สี เข้มซึ่งมีสองอัน
สี
What the fuck What the fuck in Jesus Christ oh so Jesus Christ Holy fuck อืม ทีนี้เราต้องขยายมาอีกหน่อยหนึ่งนะคะ เชฟ ตัวเรานี่ออก เพราะว่าตรงนี้มันเราจะทำเป็นสแลบเพื่อจะประหยัดไม้นั่นเอง เนี่ยเป็นไง Gibpuri เป็นผู้หญิงที่แบบประหยัด มัธยัสถ์มากมาย
แถวบ้านเรียกขี้เหนียวนะ ใช่
อะไร
ไม่หยอ
กาว่าฉันขี้เหนียวงั้นเหรอ
ขี้เหนียว
ขี้เหนียวให้ไหม คนขี้เหนียวเขาไม่ช้อปปิ้งกันเป็นแสนหรอก
เหรอ
ใช
ไหนพูดให่ม่สิใครช้อปปิ้งเป็นแสนนะ
อะไรครับ
ใครโดนห้ามช้อปปิ้งเป็นแสนกันนะ
นกไงนก
เหรอ
ทำไมนกเป็นคนอย่างนี้เนี่ยฮะ แย่ ช้อปปิ้งใช้ตังค์เป็นแสนๆทุเรศมาก มีอยู่ช่วงนึงนะคะ พี่รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นนางเอกฮาเลม
แม่งรู้สึกช่วงหนึ่งหรอกเพิ่งผ่านมาเมื่อ เดือนหนึ่งเลยถูกไหม
อืม มันเป็นความรู้สึกที่ประหลาดมาก เราอาจจะเห็นว่าเฮ้ย โอ้โหโดนผู้ชายล้อมรอบช่างฟินเหลือเกิน เอาจริงๆพี่ว่ามัน
จริงๆแล้วปวดหัว
ปวดหัวมากเลยค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ โอ้โห ทำไมเราต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยวะ เออ จริงๆนะ ตอนแรกที่ชอบดูการ์ตูนผู้หญิงอะไรแบบ ตูนผู้หญิง โอ้ มันแบบสุดยอดมากเลยอะไรเงี้ย ดูดูผู้ชายล้อมรอบ มีผู้ชายให้เลือกรักมากมายหลากหลายอะไรเงี้ยค่ะ แต่เอาเข้าจริงๆแล้วแบบ โอ้ my god ของจริงแม่งไม่ได้สนุกเลย ค่ะ โคตรแย่ น้องมานี่หน่อยสิ มาช่วยกันหน่อย
ขุดเหล็กให้ใครอยู่เนี่ยหึ
เอาขุดเลยอยู่เหรอแล้วก็ขุดไปขุดไปขุดไป
ขุดเหล็กให้ใครอยู่
ขอเยอะๆ ขอเยอะ
อี
เออ part part ช่วงนี้อาจจะไม่มีอะไรนะคะ ก็ถ้าหากได้ยิน ถ้าเห็นเป็น part ที่แบบขุดเหมืองอะไรเงี้ย ก็ข้ามๆไปก็ได้ <laughs> ขอโทษด้วยนะที่ทำให้ทำโปรเจกต์ให้แบบ อาจจะแบบน่าเบื่อนิดหน่อย เพราะว่านกเขาไม่ยอมเล่นมุกอะไรเลย เป็นคนจริงจังซีเรียสขี้เก๊กอะไรเงี้ย ต้องโทษนกนะคะว่าคนไม่สนุก ไม่สนุกอะไรเงี้ย
เอ
คลิปนี้ไม่ผิด
๋
ใช่ค่ะ
คือส่วนตัวเล่นมุกไม่เก่งฮะแล้วพอตอนไม่เล่นมุกมันดันหา
ไม่เห็นจะหาเลย กาก
ครับครับครับไม่หาเลย
ดีมาก
ห้ามใช้เหล็กนะ
อ๋อดียังไงมาต่อรองฮะ
ขอโทษครับไม่มีอะไรฮะ
ดีมาก
ตัวอะไรมันห้อยแห้ห้อยแห้ผมเนี่ยอย่างนี้
อืม ที่ขุดดินพัง
ให้ที่ขุดเงินก็ไม่เอา
แต่ไม่ดี
โอ้
ก็ตอนฉันไม่ได้ไม่เอาเว้ย แต่มันเต็ม
ก็จับโยนที่ขุดหินออกไปซิ
มันไม่ใช่ที่ขุดเงินด้วยเบอะ
เจอเหมืองแล้วนะเจ๊
เหมืองอะไร
ไม่เหมืองสิเขาเรียกว่าอะไรนะจัน
รู้ไหมฉันน่ะทรมานมากเลยนะ ทำบ้านให้เธออยู่เนี่ย
ตาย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  โอ้
ตาย ตายไหม
ไม่ตาย
ทำไมอะ
เก่ง
กระจอก เพราะกระจอกไง ก็เลยไม่ตาย มันไว้ชีวิต เพราะเห็นว่าเธออ่อนเกินไป บอกว่าจงไปฝึกวิชามาซะ
เอ๋
แล้วข้าจะกลับมาใหม่
อุ้ยจบ โอ้โหโอ้โหได้เรียบร้อย เหมืองไม่มีอะไรเลยมีแต่ถ่าน
ว่าแต่ช่วงนี้สงบสุขกันจังเลยนะคะ
สงบสุขเหรอตรงผมนี่สงบมากเลยตัวอะไรเนี่ยเอ้า
นกได้เจออะไรมากมายเลย อิจฉาจัง พี่เอก็อยากจะไปเจอเหมือนกันนะ
เจออะไรฮะตูดดุน
เผื่อ
มีเผือกด้วยเหรอแบบ
อะไรเผือก
เล่นเผือก
ฮะ
เล่นว่าเผือก
เพื่อ
เนี่ย
ถ้าพี่จะว่าน้องพี่ไม่พูดเผือกหรอกพี่จะพูดว่า
ว่า พูดว่าว่านะ
พูดว่า ไม่พูดดีกว่า
พูดว่าไม่พูดดีกว่าอ๋อ
แค่แค่แบบสงสารน้องไงเลยไม่พูดดีกว่า
เหรอ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราให้ขี้มูกโป่งเหมือนตอนฉีดยา น้องๆรู้ไหมคะ พาพี่นกไปนานแล้วคุณหมอก็ถามว่าฉีดยาไหม พี่แบบฉีดเลยค่ะ เราก็ทำหน้าแบบ <gasps> แล้วเกิดมา
ก็เกิดมาไม่เคยโดนไม่ไม่ได้โดนฉีดแบบ
ฉีดตูด
นั่นอยู่อะไม่ใช่โต๊ดมันไม่ใช่โต๊ดคือมันจะเป็นช่วงบั้นท้ายเอวแหละฮะที่เราฉีดมาประเด็นคือตั้งแต่เกิดมาเน้นย้ำว่าตั้งแต่เกิดมาฮะไม่เคยถูกฉีดตรงเอว
โอ๊ย ไม่ใช่เอว ก็คือฉีดตูดนั่นแหละ น้องๆแบบพี่นะไป
สะโพก
คือแบบจะเข้า น้องเขาจะเข้าห้องค่ะ เข้าห้องไปไปฉีด แล้วพี่ก็โอเค เข้าไปด้วยได้ใช่ไหมคะ ถามพยาบาล เพราะรู้ว่าน้องไม่กล้าเข้าไปคนเดียว ว่าเข้าไปพยาบาลอ่อน ก็ไม่ได้พูดอะไรก็เดินเข้ามา เพราะพยาบาลเขาก็งงๆ ทำไมโตเป็นควายแล้วยังเอาผู้ปกครองเข้ามา
เดี๋ยว
<laughs> ทีนี้ค่ะ พอเข้ามาใช่ไหม ก็แบบพยาบาลก็บอกว่าถอดกางเกงเลยค่ะ แล้วฉีดฉีดสะโพกนะคะ ขึ้นเตียงเลยค่ะ ปลด เออ พยาบาลเขาบอกว่าปลดเข็มขัด ถอดกางเกงแล้วก็ขึ้นเตียงเลยค่ะ <laughs> พี่ก็ขำ แล้วก็แบบ ฮะ แล้วยืนงง <laughs> ยืนงงว่าตกลงมาตรงไหน ฉีดตรงไหนเนี่ย อะไรเงี้ย แล้วก็แบบ พยาบาลก็มองแบบ นกแบบทำหน้าเออๆ ให้บอกฉีดตูดจะฉีดตูด แล้วนกก็แบบ ฮะ แล้วพยาบาลก็บอกว่า ฉีดตรงเหนือสะโพกอะค่ะ เขาไม่ได้พูดว่าฉีดตูด แต่ก็คือฉีดตูดนั่นแหละ
มันไม่ใช่ตูด
หืม ฉีดตูด <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะ
อันนี้ต้องอย่าเผลอปลาเล่นไฟไหม้ทั่วบ้านเนี่ยไอ้ผมถือเนี่ยไม่ควรปาอย่างยิ่งฮะไฟไหม้ทั่วบ้านแน่
อะไรนะ ไฟไหม้ทั่วบ้านเลยเหรอ
อืม อันนี้มันคืออะไรขอทดลองหน่อยกินไกลๆเผื่อมันเป็นระเบิดนะ กินไม่ได้ อะไรไอ้น้องโง่
นกมาขุดใต้บ้านหน่อยสิ
น้องแป๊ก
ขุดให้มันเป็นพุงเข้าไปอ่ะ เอาหินออก
โอเคได้เหล็กมายี่สิบแปดอันนะครับ
ด้านข้างอ่ะ ขุดไปเยอะๆไรเหล็กเอามานี่
หมายไงเจ้าเจ้าเป็นโครง
อ่ะ เดี๋ยวไปเผาให้ค่ะ
โครงยังไงเนี่ยจะรู้ไหม
ขุดไปเรื่อยๆอ่ะ ขุดทางซ้ายอ่ะ ขุดไป นกตัวน้อยตัวนี้ นกวีริสนาเร
มีที่ มีถ่านอยู่ใต้บ้านเราด้วยเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วเราไปขุดตั้งไหนไกล
นกกาไง
เหล็กแหม
ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่อย่างนี้ ไว้ เสียงอะไรดังแป๊ะ นกนี่ทะลึ่งจริงๆเลย
หา มีแปะ เห็นว่าดังโป๊ะ
แตกดังโป๊ะเหลือไข่หนึ่งฟอง นกมีไข่สองฟองวางอยู่บนโต๊ะ แตกดังโป๊ะเหลือไข่หนึ่งฟอง
เออเฮ้ย
โคตรแย่
บ่งบอกอายุครับเพลง
นกมีไข่สองฟองอะ ถูกไหม
เดี๋ยว กินแล้วไฟไหม้เอ้า เอ้าเอ้าตายตายตายแน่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 แน่
กินอะไรซีซัวอย่าเอาอะไรซีซัวเข้าปากนี่ อืม
กินแล้วมันอัญเชิญหมาป่ามาเลยอ่ะ
เพื่อ
ก็น่ากินดีอะ หมาป่าไฟด้วยนะโอเคตบลงไปแล้ว โอ้ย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  เอือ ก็มันน่าทดลองอ่ะของบางอย่างมันน่าทดลองกินจริงๆเหลือเกิน
เนี่ยเอาแค่นี้ละค่ะ เอาให้ถึงสุดตรงนี้นะ สุดตรงนี้นะ โอเคปะ
โอเค
ดีมาก มาให้จุ๊บหน่อย
โอ้โหจุ๊บทีดังปึ๊กเลยนะ ดูคนเราจุ๊บทีดังปึ๊ก เนี่ยเกิดเป็นหน้าจริงหน้าผมคงยุบร้าวไปแล้วอ่ะ
ใช่ เป็นการจุ๊บที่แบบดุดันไง เพราะว่า รักจริงหวังตุ๋ย อุ๊ย
ของตุ๋ย
โอ้โหเสียง รักจริงหวังตุ๋ย
น่ากลัว
เสียงแม่งโคตรน่ากลัวค่ะ บอกได้คำเดียวว่าร้อนจับใจ
หลังจากตูดนะดังปูด
ไม่เขาเป็นคนเสื่อมแบบนี้เนี่ย กิ๊บคบกับผู้ชายแบบนี้ไม่ได้ยังไง
ดังปูดแล้ว เอ้า อะไร ว่าผมเสื่อมเฉย ไปกิ๊บหายไปนะ
พี่โดนมันโฉบกระชากหัว ปีนหลังคาอยู่ดีๆแม่งก็โฉบบุบ
แล้วไปไหนแล้วคุณเธอ เอาอยู่นี่
ขึ้นฟ้าไปแล้วเมื่อกี้แล้วก็ตกลงมาแล้วค่ะ โคตรแย่ บ้านสีส้มไปไหมคะ ไม่รู้น้องจะแสบตากันไหมนะ แต่พี่ว่ามันจะเป็นบ้านที่สามารถเห็นได้จากระยะไกล หลายล้านเมตร
แต่ล้านเมตร
อะไรคะ
อยากทดลองกินเนื้อ เนื้อต้องคำสาป
แล้วบ้านมัน
เจ้าผี
พังอะ
ที่ตาย แล้วก็ตาย
ทำดีค่ะ ฉันก็มั่นใจอยู่แล้วแหละว่าเธอเป็นคนแบบนี้
นี่
แน่อะไร
หินนี่เต็มตัวเลยฮะตอนนี้ แล้วทำงานอยู่ทำอะไรดี
ทำอย่างที่ทำค่ะ ทำสิ่งที่ควรจะทำ และทำสิ่งที่เป็น
อ๋อ คือการอู้งานฮะตอนนี้ทำสิ่งที่ควรทำ
เอางั้นนะ
ใช่
แน่ใจนะ
ขอโทษฮะจะไม่อู้นะ ไม่จับ
เราอยู่ไหนหรอ เธออู้อยู่ไม่ใช่เหรอ
เลยเหรอไม่อู้ผมมา ทำพรวนดินไถนาไง
บ้าเหรอ สติดีไหม
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยน้ำเนี่ยน้ำอยู่เนี่ย
น้ำบ้าบอ บ้าบอ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยไปก็ได้
พรวนดินไถนาใช้ลาวาเป็นเชื้อเพลิง อ่า ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตช็อกโกแลตอยู่ตรงนั้นช็อกโกแลตช็อกโกแลตเยอะไม่เออ
เดี๋ยวเราพักกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนไหมพี่กิ๊ฟ
จะไปนอนแล้วเหรอ
อืม
อะไรวะฉันเพิ่งตัดคลิปเมื่อกี้เองตัดแล้วกำลังกดอัดใหม่ นี่นะบังอาจบังอาจเหรอ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
คิดว่าคลิปเชื่อว่ากลับมา part หน้าบ้านจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะ อาจจะยังไม่เสร็จอาจจะใกล้เสร็จเฉยๆ ทำอะไรอะ
เราอาจจะแบบตัดไปนั่นก็ได้มั้ง
เธอเธอทำอะไรทะลึ่ง
อะไรเหรอ
<laughs> ทะลึ่งนะเนี่ยทะลึ่งนะเนี่ย
อะไรเหรอไม่รู้ อ่าลองไปชิมชิ้นหนึ่งอ่ะให้ลองชิม เชิญนะไปหยิบกินได้เลย
ไม่ไม่กินไม่กินไม่หิวอิ่มแล้วกินช็อกโกแลตอิ่มแล้ว
อ่ะเดี๋ยวกินให้ดูนะ มันปลอดภัย เชื่อผมสิ นี่ เห็นนะกินได้ ผมไม่เกิดผมว่าครับทุกคน ผมคิดแม่ไม่คิด ติดเปียทุกอัน โอ๊ย ตีทำไมเนี่ย
ทำไม
เนี่ยตี
ทำไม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  ฮะ
ก่อนลาจากทุกคนนะเราจะแบบใส่หัวใส่หัวจก จกจกจก
เดี๋ยว
เกลียดไอ้ท่าเนี้ย
ดูดิ
เกลียดท่าเนี้ย
เธอดูหัวฉันดิ
โคตรหลอนนะฮะ
ดูผมกับหัวฉันดิ มันไม่ไปด้วยกันอะทำไมอะนี่เธอ ทำไมทะลึ่งอย่างนี้คะ
อะไรเหรอ
ทะลึ่งทะลึ่งเดี๋ยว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 นี้เริ่มทะลึ่งแล้วเหรอ
อะไร อะไรไม่ได้ทำอะไรเลย
แน่ใจ
ใช่ นี่แค่นี้เอง เฮ้ยกลายเป็นผืนดินเลย
เดี๋ยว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 
ดำตัวดำปีเลย อะไรเนี่ย
น้องทำไร ทำไรทำไร
อาร์ เค โอ
อาร์ เค โอ เหมือนกันไงเมื่อกี้เห็นนกน้อยไม่ใช่ก็เลย อาร์ เค โอ ไป
หมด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 
มุดกระโปรงเลยนะ ทะลึ่งนะเนี่ยเราดึกแล้วทะลึ่งเหรอฮะฮะ
โอเคโอเคมานั่ง ลาเด็กๆกันเดี๋ยวฮะนั่งดีๆละ
เธอเธอ
เดี๋ยวนะดีๆเราเห็นด้านหลังไหมฮะ ดี
อุ๊ย
ๆอ๋อมาเป็น background
อ๋อ โอเคโอเค
อ๋อ โอเคครับผมเดี๋ยวเราพักกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับ Minecraft อ่า Devil and Angel และ Angel and Devil นะฮะเราต้องใช้เสียงแบบ Devil นะ
ได้แล้ว
Devil นะครับโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะแล้วกดแชร์ด้วยนะครับ
เฮ้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มันใช่นะ
ขอขวานดิเธอขวาน
แค่นี้พอ
แหม่
อืม